สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือน้อง Rikimaru ได้ขึ้นปกนิตยสาร LifeStyle ทางนิตยสารก็มาอัพรูปอัพคลิปน้องพร้อมแคปชั่น ร่างกายถูกปกคลุมด้วยแสงดาว บนเส้นทางชีวิตที่เปล่งประกายสว่างไสว Rikimaru ได้ข้ามผ่านภูเขาและทะเลด้วยความอ่อนโยนและความสามารถของเขา Rikimaru กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าชีวิตที่ปราศจากความยากลำบากนั้นไม่สนุก เขาปรารถนาที่จะทะลวงขีดจำกัดของแรงโน้มถ่วง ทำลายกฎเกณฑ์ความเชื่อ เดินทางอย่างอิสระบนดาวเคราะห์ที่สว่างไสวของตนเอง ถึงแม้ล้มลงก็ไม่ลืมที่จะก้าวไปข้างหน้า น้อง Rikimaru นะคะ ก็มาในคอนเซปต์ล้ำสมัยค่ะทุกคน นีโอเทคโนโลยีนะคะ ก็ต้องยินดีกับน้อง Rikimaru ด้วยนะคะ ที่พอกลับมาจีนก็มีงานรัวๆเลยค่ะ เลิศมากปังมากค่ะ แฟนๆก็ไปเปย์กันเยอะๆนะคะ ต่อไปเรื่องที่สองที่จะอัปเดตก็คือน้อง Mika ได้ขึ้นปกนิตยสาร Metal China ค่ะ ทางนิตยสารก็มาอัพคลิป อัพรูปน้องพร้อมแคปชั่น ระหว่างแสงและเงาของแสงดวงอาทิตย์ที่ยังอ้อยอิง โลกถูกสร้างด้วยดอกไม้ไฟและความฝันนั้นสลัวและเต็มไปด้วยสีสัน เขาคือนักค้นหาการใคร่ครวญศิลปะที่ไม่สิ้นสุดในโลกแห่งสีสัน ดอกไม้บอกเราว่าสีสันของโลกนี้นั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดและมีชีวิตชีวา ความฝันคือดินแดนที่ถูกสร้างขึ้น เป็นที่ที่ความคิดไม่ถูกจำกัด และขยายไปถึงอนาคตอันไร้จุดสิ้นสุด ในโลกศิลปะของ Mika นั้น พลังของเหล็กกล้าและความนุ่มนวลของดอกไม้นั้น คงอยู่พร้อมกันได้ เติมเต็มความเป็นไปได้ที่จะเป็นอิสระ รูปน้อง Mika เซตนี้คือดีงามมากค่ะ เราชอบชุดที่น้องใส่มากๆเลย ทุกคนมีความคนสวยขานะคะ น้องใส่อะไรก็ดูดีค่ะ แฟนๆก็อย่าลืมไปเปย์กันเยอะๆนะคะ ต่อไปเรื่องที่สามที่จะมาอัปเดตก็คือน้อง AK นะคะ ได้ไปร่วมงาน TAIHUBAY MusicFestival นะคะ ถ้า บี บี อ่านผิดขออภัยไว้ตรงนี้เลยค่ะ เพราะอ่านยากมากไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะคะทุกคน โดยทางงานนะคะก็มาอัพรูปน้องพร้อมแคปชั่น ฤดูร้อนมีสีสันมากขึ้นเพราะดนตรี มาพบกับ TAIHUBAY MusicFestival ในวันที่ แปด กรกฎาคม เพื่อใช้ช่วงฤดูร้อนที่โรแมนติกและหลงใหลกับ Liuzhang พลังและความหลงใหลที่ไม่มีที่สิ้นสุดจุดประกายความร้อนที่ร้อนแรง การแสดงของ Liuzhang ได้ทำให้เวทีสว่างไสวมาร่วมกันสัมผัสเสน่ห์ของดนตรีกันเถอะ น้อง AK คือหล่อมากทุกคน ลุคดีมาก ทำผมแบบสีเขียวๆนะคะ เขียวๆเหลืองๆ แล้วก็กางเกงเสือดาว คือหล่อมากจริงๆทุกคน เวทีลุกเป็นไฟมาก น้องนำเพลงไปร้องหลายเพลงเลยค่ะ ก็จะมีแบบเฟิงติง แล้วก็เพลงของน้องนะคะ ชอบที่น้องไปออกงานแบบนี้มากเลยทุกคน มันดูเป็นตัวน้องมากแบบเป็น festival เนาะ น้องฮอตมากจริงๆค่ะ แฟนๆตามไปดูคลิปย้อนหลังกันได้ เพราะว่าแฟนคลับของน้อง Liuzhang อัพคลิปเยอะมาก เป็นแฟนแคมเยอะมาก ตามไปดูกันได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้ง สาม เรื่องที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติม บีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ บีบี ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe เพิ่มกำลังใจให้กับ บีบี ด้วยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย